ไหนหั่นดูสิสุกแล้ว
รออีกนาน
มันจะไหม้แล้วนะ
หมูยังไม่หมดครับหมูมีอีก
ตอนแรกผมไม่ได้ไม่กินกับคุณพีท
เหรอฮะ แล้วจะไปกินที่ไหน
ก็เลยซื้อหมูมาน้อย
อ้าวบุ๋มจะไม่กินเหรอแล้วบุ๋มกินอะไรมา
ก็หนูเพิ่งกินข้าว
บุ๋มกินอะไรมา
อืม ขอบคุณค่ะ
หมด จานนี้หมดแล้ว คุณลอกเอาได้นะไม่เสียดายนะ
หลอกป้าจริง ถ้าไม่ได้พี่ได้มันก็แค่เพื่อน อันนี้มันจุกอะไม่มันไม่แล้วพี่พีค่ะ
ฝนตกใช่ตอนนี้พุทธมณฑลฝนตก อะไรคะ
เนี่ย
อ๋อ
อิ่มไหมคะ
จุก หนูต้องกินขนม
เอาไหมกดสั่งให้ แต่ฝนตกแบบขนมแบบ
เช่น
ขนมไทยอ่ะ
ไม่เอา
เอาไหม น้ำแข็งใสอะไรเงี้ย
ไม่เอา ไม่ถูกใจสิ่งนั้น
ทุเรียน
อืมจะดีเหรอ
เอาไหม
ไม่เอา
เอามาเป็นลูกมาแกะเอง
ที่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวกดสั่งเอา
ไม่ต้องแกะแล้วทุเรียนอ่ะกว่าจะได้กิน ไม่กินค่ะ
ไม่ใช่
ไม่กินค่ะ
น้ำแข็งน่ารัก
ไม่กินค่ะ
ก็ต้องหุงน้ำน้อยกว่านี้
วันนี้อย่าลืมไปดูแก้มบุ๋มแต่งกลอน8นะครับ
คือในคลิปเหมือนหนูมีหนูพูดคนเดียวทั้งคลิปอะกับครู
ในคลิปหนูเก่งนะไม่น่าเชื่อ
เก่งเรื่องอะไรไม่ทราบ
ว่าบุ๋มเรียนหนังสือมาแล้ว บุ๋มกระโดดออกจากห้องสอบเพื่อหนีไปเที่ยวเดอะมอลล์
แล้วยังไง
แต่บุ๋มแต่งกลอน8เพราะ
ความสามารถนะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในแค่ห้องเรียน
ว้าว
ความสามารถมันอยู่นอกห้องเรียนได้เนาะ
ถ้าใครมีรายการแข่งขันแต่งกลอน8เชิญแก้มบุ๋มได้นะครับ
เธอได้แต่เสียงสูงเสียงต่ำยังไม่รู้ด้วยซ้ำ เฮ้ยหมูมันอร่อยมากเลยเนี่ย
ใช่หมูมันอร่อย
หนูรู้แล้วว่าต้องหยิบตรงไหน
อะไรนะคุณ
หมูมันอร่อยมากนะพี่จุ๋ม
หมูอร่อยเหรอ
มันหมักอร่อยมากเลยนะเนี่ย
ดีเลย
รสเกินถ้าบ้านเรากินก็ต้องซื้ออย่างเงี้ย
แต่ว่ามันแพงนะแบบมันแบบ
ใช่
ถ้าหลายคนมันก็ไม่คุ้มนะวะ
อืม
เพราะว่า แพ็คหนึ่งมันได้ตังค์อยู่ ไม่กี่ชิ้นเองเนี่ย
เนาะ
แต่เราต้องหมักน้ำจิ้มเหมือนกัน
มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า
เราซื้อซอสมาหมัก
เนาะ
ซอสเกาหลี
ดูหลายรอบเลยค่ะเขาบอก
ไม่ใช่เขาอันนี้ลงน่ารักมาก อันนี้นะ
น่ารักคืออะไรหรอ
เนื้อมันไม่มีมันเลยไง
ไปยืนตรงตู้เนื้ออู้ ทำไมเนื้อแพงจังวะ
แพงอยู่แล้ว
เอามือทาบอกเลย
อู้ แต่พี่ไม่ได้ดูราคาเลยนะ
แพงนะ
หยิบเลย
บ้านนี้หนูหยิบ
หยิบวะ
อันนี้หนูหยิบจ้ะ
อ๋อเราเปลี่ยนไปเอานูนใช่ไหม
เนื้อหนูหยิบอันนี้มา ต้องติดมันมันถึงแพงอันนี้ไม่ติดมันก็ไม่แพง เท่าไหร่ หนูกินน่าอร่อยใช่ไหม เออเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนูเป็นเด็กจ้ำม่ำไงครับ
เป็นห่วงเสื้อขาวพี่พีทไม่ต้องห่วงค่ะ พี่พีทใส่เสื้อครั้งเดียวค่ะเราทิ้งเลย เอากระดาษเช็ดเตาหน่อย
ไม่เขียนเซ็ตค่ะ ต้องฉ่ำๆนี้ป่ะ ฝั่งคุณพีทได้ไหม
หนูล้อเล่นนะ
นะครับ
อย่าคิดจริง
มันนะ
คุณแม่ ใช่ไหมพี่พีทใส่เสื้อครั้งเดียวแล้วพี่พีทก็ทิ้งเลยใช่ปะ
ไม่จริงซักแล้วซักอีก เสื้อตัวนี้ใส่มาตั้งแต่ม.4 ครับ
แย่กว่าหนูอีก
ใช่ ซักซักซักเรื่อยๆครับ
เขาไม่ได้ถามว่าพี่พีทซักเสื้อวะ
แต่ผมอะทา ไอ้น้ำยาที่คอเสื้อให้ทุกตัวเลย
เวลาใส่เสร็จได้ไหมคะ
ที่ เออมันจะได้แบบมันจะได้ไม่เหลือง
เพราะว่าทำไมเสื้อคุณพีทไม่เหลือง
ใช่ไหม ผมว่าถอดปุ๊บใช่ไหมก็จะเอาไอ้น้ำยา
ทำไมเสื้อขาวคือใส่แล้วมันจะเหลืองเหรอ
ใช่คอเสื้อมันจะเหลืองแล้วก็แต่ก่อนอะไม่เข้าใจว่า ทำไมมันเหลืองเร็วจังมันไม่ทนเลยแล้วคือมันต้องซื้อบ่อยอะ แล้วไปได้น้ำยาที่เหมือนกลิ่นเป็นมะนาวมะนาวมาก็มาบีบใส่คอเสื้อก่อน
พี่ เนาะ
เนี่ยพ่อบ้านตัวจริง
ถอดให้ทุกครั้ง
แต่ตอนซักพี่ก็แยกไป เสื้อขาวหมดเลย
อ๋อ
เสื้อขาว
ว้ายตกใจ
เคยใส่ไปรวมแล้วมันแบบ
มันสีตกฮะ
กลัวสีมันตก เอาไปแช่ไฮเปอร์ ใส่ชุดนอนอ่ะซักไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย
กินกับข้าวก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มมันเนี้ยครับ
มันขนมกินชีส
ใช่หรอ
ค่ะ กระหล่ำเนี่ยกระหล่ำ
อืม
เอาเลย
กิน คราวหน้าเราจะได้ซื้อมา
อร่อย
อืม อืมอร่อย
พรุ่งนี้หนูกลับสุขาภิบาล3นะคะทุกคน เราเดินทางสุขา3กับสาย3เป็นเรื่องธรรมดามากเลย
แต่ตอนเขา
แต่หนูชิลนะ
แต่ตอนที่เขาไปหาหนู
หนูไม่คิดต้องบ่นอะไรด้วย
เริ่มชิมแล้ว
ตลอดหลายๆปีเพราะว่า
หนูบอกกับพี่พีตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่าหนูไปกลับได้หนูไปมาไปมาได้
ก็ พี่ดูแลบุ๋มไหมพี่หาคนไปรับไปส่งบุ๋มตลอดเลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ พี่ยังไม่ส่งใบคนขับรถใหม่ให้เลย
พี่หาให้บุ๋มแต่ว่าบุ๋มเดินทางยังไงคะทุกวันนี้
เหาะไป
บุ๋มบอกทุกคนหน่อย
เรามันนางฟ้านางสวรรค์อยู่แล้ว
ใครดูแลบุ๋ม
นางพยาบาล
นางฟ้านางมโนราขี่
เอ้ยนางอะไรนะ
เดี๋ยว
เมฆค่ะ
ใครดูแลบุ๋ม
หนูบอกว่าหนูขี่เมฆ
นางกินนาดี
ถ้าพรุ่งนี้หนูขี่เมฆกลับนะคะ
ได้
<laughs> พี่จุดกลับ
แล้วขี่เมฆกลับถ้าให้หนูขี่เมฆกลับเองหนูไม่กลับเลย
โอ๊ย
ขี่เสากลับ
กินนาดีกี่แม่ใช่ไหมคะ กี่ลูกแก้วนะ
พรุ่งนี้เรียกเมฆมารอเลยนะ แล้วโหนกลับไปนะคะ
คือต้องเอาเนื้อมาเบียดหมูเป็นไรอ่ะ
ที่มีเนื้อ
คือหมูไม่กินเนื้อแล้วพี่ก็เอาหมูเนื้อมาป้ายหมูบุ๋มอ่ะ
ทุกคนมันโดนเหรอ
ไหนไป โดน น่ะถ้าเอากลับก็เห็น ถ้าโดนนี่เสียหายเลยนะ ฟ้องเลยนะ
ไม่แล้วผมพอแล้วอืม
บอก
ไม่เอา
ไม่โดนใช่ครับ
โดนค่ะ
เมื่อกี้เลงอยู่
อย่าเข้าข้างผู้ชายไปเล่นไปเปิดคุณแม่ คุณน้าหยุดก่อน
วันนี้
มันโดนค่ะเต็มลูกตาค่ะ
ไม่ได้ขายอะไรนะครับมันนี้กินข้าวเฉย
นางฟ้าจะขี่ใช่เป็นนางฟ้านางสวรรค์เดี๋ยวขี่เมฆกลับก่อน
ๆได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเลิกรถ
แต่ถ้าช่วงไหนเป็นคนไม่ดีก็ ขี่อะไรกลับดี ไปตกสวรรค์ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่มี รถกลับ
ไม่มี
ไปเอาข้าวก่อน
เนื้อจุ๋มเนี่ยชอบข้าวที่บุ๋มผงอ่ะบ้าจริง เดี๋ยวหนูขี่ไอ้เป็ดกลับ
อุ๊ยร้อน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 
ใช่ใช่โดนแต่โดนนิดนึง แกล้งเขา โดนแต่โดน
โอเคค่ะโอเคค่ะ อุ๊ยร้อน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 